วิธีเก็บรักษาเมล็ดทุเรียนให้อยู่ได้นานทำยังไงบ้างมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ นี่ก็คือ อุทาหรณ์นะครับทุเรียนนะครับทุเรียนบ้านนะครับที่จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับซื้อมาแล้วก็ เอาวางไว้นะครับอย่างนี้นะครับสภาพก็คือนะครับเกิดการเน่าเน่าเสร็จแล้วก็จะแข็งนะครับแข็งแบบแข็งโป๊กเลยและนี่ก็คือเม็ดทุเรียนนะครับที่ตอนแรกว่าจะเอามาเพาะนะครับเดี๋ยวดูนะครับดำปิดปีเลยนี่ครับดูนะครับก็คือสภาพนะครับเม็ดทุเรียนตั้งใจว่าจะเอามาเพาะนะครับแต่ว่าดูดิครับดำปิดปีอย่างนี้แล้วนะครับก็คือไม่น่าจะเพาะขึ้นแล้วเบาหวิวเลยด้วยนะครับผมนะครับทีนี้นะครับถ้าเรานะครับอยากจะเพาะเมล็ดทุเรียนนะครับแล้วยังไม่มีเวลานะหรือว่าเรากินทุเรียนหมดแล้วนะครับแต่ว่าเราอาจจะยังไม่มีเวลาเพาะหรือว่ายังไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกเราจะทำยังไงนะจะเก็บรักษาเมล็ดทุเรียนไม่ให้มันเน่าเสียนะครับให้มันอยู่สภาพเดิมวิธีการก็ง่ายมากเลยครับแล้วก็นี่เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยครับมันนี่คือล็อตนี่ก็คือทุเรียนที่ วางไว้อย่างนี้นะครับนะครับดูเม็ดนะไม่ ดำปิดปีหมดเลยนะครับผมนะใช้ไม่ได้แล้วนะครับทีนี้ครับวิธีการง่ายมากนะครับอันนี้คือเม็ดตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับก็ทำอย่างนี้เลยครับไปที่นะครับตู้เย็นนะครับตู้เย็นก็มีกันทุกบ้านอยู่แล้วก็มาที่ตู้เย็นนะครับนี่คือล็อตเดียวกันนะครับอันนี้คือ ใส่ไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ในตู้เย็นนี่โอ้โหเห็นไหมอันนี้กินไม่ได้แล้วนะเคยลองกินแล้วมันเปรี้ยวจี๊ดเลยครับกินไม่ได้เปรี้ยวมันเสียแล้วนะครับแต่เม็ดดูดิเมล็ดยังดีอยู่เลยนะครับยังดีอยู่เลยนี่ยังสดสวยอยู่เลยนะลองเทียบกับอันนี้ดิเป็นล็อตเดียวกันนะครับผ่านไปประมาณ20 กว่าวันได้นะครับ20 กว่าวันนะครับเดี๋ยว ลอง ล้างน้ำให้ดูกันล้างน้ำเอาเนื้อออกเนื้อเปรี้ยวมากเนื้อเน่ามากเนื้อกินไม่ได้แล้วเนื้อกินไม่ได้แล้วขูดเอาเนื้อออกก่อนแล้วลองดูเนื้อทุเรียนเม็ดทุเรียนนี่ครับเอาเนื้อออกแกะเนื้อออกให้หมดเลยนะครับ และนี่ก็คือนะครับข้อแตกต่างนะครับระหว่างการเก็บเมล็ดทุเรียนนะครับไว้ในธรรมชาตินะครับแล้วก็แช่ตู้เย็นก็บทสรุปก็คือถ้าอยากเก็บเมล็ดทุเรียนนะครับไว้เอาไว้เพาะได้นานๆนะครับก็แช่ตู้เย็นเอาไว้แบบนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนนะครับอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันนะครับสวัสดีครับ